รายงานผลการปฏิบัติงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูล ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หนึ่งถึงสอง มิถุนายน อบจ.สตูลเข้าร่วมกิจกรรม เดิน วิ่ง ปั่น ธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีพิธีรับธงตราสัญลักษณ์จำนวน เจ็ดสิบสอง ชุด ณ ศาลากลางจังหวัดสตูล และพิธีปล่อยขบวนธงตราสัญลักษณ์เคลื่อนออกจากศาลากลางจังหวัดสตูลไปยังจังหวัดตรังสาม มิถุนายน อบจ.สตูล ร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสุทธิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ เวลา เจ็ดนาฬิกา นางสาวสุพรทองอิน รองปลัดอบจ.รักษาราชการแทนปลัดอบจ.สตูลพร้อมด้วยตัวแทนข้าราชการเข้าร่วมพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์และสามเณรจำนวน สี่สิบเจ็ด รูป เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ณ หน้าสำนักงานเทศบาลเมืองสตูล เวลา สิบแปดนาฬิกา นายสำลิดเลียงประสิทธิ์ นายกอบจ.สตูล พร้อมด้วยตัวแทนข้าราชการเข้าร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่ม และพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล ณ อาคารเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา ศาลากลางจังหวัดสตูลหก มิถุนายน อบจ.สตูล จัดประชุมสภาการศึกษา อบจ.สตูล ครั้งที่สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุม อบจ.สตูล ชั้น สี่ เพื่อพิจารณาแผนพัฒนาการศึกษาของสภาการศึกษา อบจ.สตูล แต่งตั้งคณะกรรมการสภาการศึกษาเพิ่มเติม นำเสนอผลการทดสอบ โอ เน็ต เอ็น เน็ต อาร์ ที และผลสัมฤทธิ์ประเด็นท้าทายการแก้ไขปัญหาผลการทดสอบระดับชาติทุกสังกัด หก และ สิบถึงสิบสี่ มิถุนายน ฝ่ายก่อสร้างและซ่อมบำรุง กองช่าง ทำการปรับปรุงซ่อมแซมถนนที่อยู่ในความรับผิดชอบของอบจ.สตูล เพื่อให้ใช้งานได้อย่างสะดวกและปลอดภัย ในสายทาง สตทหนึ่ง ศูนย์ศูนย์หกห้า บ้านช่องไทรถึงบ้านท่าซิว อำเภอทุ่งว่า และจัดกิจกรรม Big Cleaning Day โดยการตัดหญ้า เก็บขยะบริเวณถนนสองข้างทางที่เป็นถนนสายหลักและสายรองที่อยู่ในการควบคุมของอบจ.สตูลสิบ มิถุนายน อบจ.สตูล จัดสัมมนาเชิงปฏิบัติการ การดำเนินงานของสภาพัฒนาเกษตรกรรม อบจ.สตูล ครั้งที่สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้โครงการขับเคลื่อนอนาคตสตูลด้านการเกษตร ณ ห้องประชุม อบจ.สตูล ชั้น สี่ เพื่อหารือการสรรหากรณีกรรมการพ้นจากตำแหน่งก่อนครบวาระ และร่วมระดมความคิดเห็น เสนอปัญหาความต้องการ หารือการดำเนินงานของสภาพัฒนาเกษตรกรรม สิบเอ็ด สิบสอง และ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน อบจ.สตูล ร่วมกับเทศบาลตำบลกำแพง เทศบาลตำบลควนโดน และเทศบาลตำบลฉลุง จัดโครงการคลองสวยน้ำใส โดยมีกิจกรรมอบรมให้ความรู้ สร้างจิตสำนึก ร่วมพัฒนาและปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณถนนคลองละงู ดุสน และเทศบาลตำบลฉลุง สิบเอ็ดถึงสิบสาม มิถุนายน อบจ.สตูล จัดโครงการสุดยอดผู้นำสู่ความสมานฉันท์ หลักสูตรการพัฒนาศักยภาพผู้นำในยุคการเปลี่ยนแปลง โดยจัดการฝึกอบรมและทัศนศึกษาดูงาน ณ จังหวัดพัทลุง จังหวัดนครศรีธรรมราช และจังหวัดตรัง ให้กับผู้นำสตรีและอสมในจังหวัดสตูล จำนวน สามร้อย คน เพื่อเสริมสร้างศักยภาพในการพัฒนาตนเอง นำความรู้ ทักษะ ประสบการณ์ มาเป็นต้นแบบและแนวทางในการประกอบอาชีพ และถ่ายทอดขยายผลแก่ประชาชนกลุ่มอื่นๆ สิบหก มิถุนายน กองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม จัดพิธีปิดโครงการจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลสตูลลีก ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ยิมเนเซียม สนามกีฬาอบต.ควนสตอ พร้อมมอบรางวัลให้กับผู้ชนะการแข่งขัน ซึ่งโครงการดังกล่าวได้ดำเนินการมาตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด มิถุนายน อบจ.สตูล ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสตูล ดำเนินโครงการเงินอุดหนุน โครงการคัดกรองมะเร็งเต้านม โดยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่ เมมโมแกรม ให้กับสตรีที่มีอายุมากกว่า สามสิบห้า ปีขึ้นไป และสตรีที่มีความผิดปกติทางเต้านม โดยออกให้บริการในพื้นที่ทั้ง เจ็ด อำเภอของจังหวัดสตูลสิบแปด มิถุนายน กองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดสตูล จัดพิธีปิดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ ฟื้นฟูบุคคลออทิสติก และบุคคลที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ชมรมผู้ปกครองบุคคลออทิสติก จังหวัดสตูล บ้านเขาจีน ตำบลคลองขุด อำเภอเมืองสตูล ซึ่งดำเนินการมาตั้งแต่เดือนมกราคม ถึงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดสิบเก้า มิถุนายน อบจ.สตูล จัดการประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูล สมัยวิสามัญ สมัยที่หนึ่ง ครั้งที่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูล ชั้น ห้า โดยมีญัตติได้แก่ การใช้จ่ายเงินบำรุงปรับปรุงที่ดินและสิ่งก่อสร้าง การโอนเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีการโอนตั้งจ่ายเป็นรายการใหม่ และการโอนและแก้ไขเปลี่ยนแปลงคำชี้แจงงบประมาณรายจ่ายประจำปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของส่วนราชการต่างๆ ยี่สิบ มิถุนายน กองยุทธศาสตร์และงบประมาณ จากการประชุมคณะกรรมการประสานแผนพัฒนาท้องถิ่นระดับจังหวัด ครั้งที่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมอบจ.สตูลชั้น สี่ เพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบโครงการ จากการประสานแผนพัฒนาของอบจ.สตูล พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ จำนวน เก้า โครงการและพิจารณาร่างกรอบการประสานโครงการพัฒนาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในเขตจังหวัดสตูล พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสี่ มิถุนายน อบจ.สตูล จัดโครงการศาสนิกสัมพันธ์ให้กับเด็กและเยาวชน จำนวน สอง รุ่น รุ่นละ สามร้อย คน ณ โรงเรียนควนกาหลงวิทยาคม นิคมวัฒนา อำเภอควนกาหลง และโรงเรียนพิมานพิทยาสรร อำเภอเมืองสตูล เพื่อเสริมสร้างงานด้านศาสนา วัฒนธรรม และคุณธรรมจริยธรรม มุ่งเน้นสร้างสังคมเข้มแข็ง ให้จังหวัดสตูลอยู่ร่วมกันอย่างสมานฉันท์ ยี่สิบสาม มิถุนายน กองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม จัดพิธีปิดโครงการจัดการแข่งขันตะกร้อสตูลลีก ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ยิมเนเซียมสนามกีฬาเทศบาลตำบลฉลุง พร้อมมอบรางวัลให้กับผู้ชนะการแข่งขัน ซึ่งโครงการดังกล่าวได้ดำเนินการมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก มิถุนายน อบจ.สตูล จัดโครงการจัดการแข่งขันกีฬาผู้สูงอายุและคนพิการจังหวัดสตูล ใส่ใจสูงวัยพาราสโตยเกม ครั้งที่ สาม ให้กับผู้สูงอายุและคนพิการ จำนวน แปดร้อยแปดสิบ คน ณ สนามกีฬาอบจ.สตูล เพื่อเป็นการส่งเสริมให้ผู้สูงอายุและคนพิการได้ออกกำลังกาย มีส่วนร่วมในกิจกรรมทางสังคม รวมถึงตระหนักถึงคุณค่าและศักดิ์ศรีของผู้สูงอายุ ยี่สิบหก มิถุนายน อบจ.สตูล ร่วมกับอบต.ท่าแพ จัดโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี กิจกรรมอบรมงานฐานทรัพยากรท้องถิ่น ภายใต้โครงการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม และพันธุกรรมพืช ให้กับเจ้าหน้าที่อบต.ท่าแพ บัณฑิตอาสา และผู้นำท้องที่ ณ ห้องประชุมมัสยิดบ้านคลองน้ำเค็ม ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน อบจ.สตูล จัดโครงการอบจ.พบประชาชน ครั้งที่ แปด ณ สนามหน้าอบต.วังประจัน อำเภอควนโดน โดยนำหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ออกพบปะเยี่ยมเยือนให้บริการสาธารณะแก่ประชาชน การแจกพันไม้มีค่า การแสดงบนเวที และจัดประชุมประชาคม เพื่อรับทราบปัญหาความต้องการจากประชาชน ยี่สิบแปด มิถุนายน กองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดสตูล ร่วมกับโรงพยาบาลละงู จัดตั้งศูนย์ซ่อมอุ่นใจในพื้นที่จังหวัดสตูลแห่งที่สอง ณ ศูนย์บริการคนพิการทั่วไป โรงพยาบาลละงู อำเภอละงู เพื่อเป็นศูนย์กลางในการให้บริการ ด้านการซ่อมบำรุงครุภัณฑ์และอุปกรณ์ รวมถึงการรับบริจาคอุปกรณ์ เครื่องช่วยความพิการแบบบูรณาการในจังหวัดสตูล ขอขอบคุณคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ และบุคลากรในสังกัดอบจ.สตูลทุกท่าน